สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เป็นวันอุบาทนะครับ แต่มีดิถีสิทธิโชคในวัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้ฤกษ์ยามในวันนี้ สอบถามผู้รู้ก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันธงชัยจีนครับ และยังเป็นวันอาหารโลกด้วย วันนี้เป็นวันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ทุกคนที่มีความหวัง สมหวัง และโชคดีครับ พลังงานแห่งสี สีมงคลส่งเสริมดวง สะสมไว้เป็นพลังงานดีๆ ตามสูตรของหมอมดปลดล็อกประจำวันนี้ ได้แก่ สีดำ สีขาว และก็สีแดง สำหรับสีที่อยากให้หลีกเลี่ยง สีที่มีพลังไม่มงคล หรือดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาหาเราได้ในวันนี้ ได้แก่ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีเหลืองครับ